การนำเทป ซึ่งอัดวิดีโอไว้ในห้องน้ำโรงแรมเดวิด
ถ่ายคลิป
แล้วไปแจ้งกับ พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ ว่า มี วัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติด แล้วก็หลังจากนั้นในวันเดียวกันเนี่ยก็มีการนำพนักงานสอบสวนพร้อมพิสูจน์หลักฐานมาตรวจ บริเวณ โรงแรมเดวิดโดยเฉพาะห้องน้ำ หลังจากนั้นก็มีการ รวบรวมพยานหลักฐาน มีการตรวจสอบ เกี่ยวกับ กลุ่ม คนที่เข้ามา ใช้บริการ และมีการกล่าวหาด้วยว่าโรงแรมนี้เปิดเกินเวลา เมื่อพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและมีความเห็น ในประเด็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือว่า เมื่อตรวจฉี่สีม่วงจากนักท่องเที่ยวหรือคนที่ใช้บริการแล้วไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ประเด็นที่สองไม่พบการ เปิดเกินเวลา เพราะฉะนั้น พยานหลักฐานที่นี้เนี่ยจึงได้เข้าสู่สำนวนการสอบสวนแล้วครับ วันนี้ผมก็ได้นำพนักงานสอบสวน พร้อมทั้งความเห็นทางคดี ของสน.ทองหล่อ เสร็จแล้วก็นำคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เนี่ยเข้ามาให้ทนายจำเลยซักค้าน ประเด็นก็ วันนี้ก็มีการซักค้านคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์แล้วก็ซักค้านและถามพนักงานสอบสวนและมีการซักค้านกันถึงประเด็นดังกล่าวนะครับ ซึ่งคดีนี้เนี่ยก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายกันประมาณ100 ล้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาประเด็นนี้นะครับ คุณชูวิทย์มาอย่างครับ โทรหาคุณชูวิทย์หน่อยดิ ขออีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงเพราะว่าผมจะอยากจะทีเดียวเลย ทีเดียวเลยแป๊บนึง เพราะว่าคุณชูวิทย์จะ ดีที่สุดถ้าอยู่ตรงนี้แกจะได้มีอะไร มายังถึงยัง อยู่เธอแล้วใช่ไหม เอาอยู่เธอแล้วอยู่เธอแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะได้สัมภาษณ์ทีเดียวเพราะเดี๋ยวจบ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ เมื่อวันศุกร์เนี่ย คุณชูวิทย์เนี่ยนะครับ ได้มีโทรศัพท์ไปหาผม ด่วนกระทันหันเลยผมก็ตกใจนะ ผมไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อนแต่ว่าได้คุยกันเบื้องต้นแล้วล่ะว่า แกก็ขอร้องผมให้เป็นทนายความให้ ในหลายๆเรื่องนะ แกปรึกษาตลอด แต่ผมก็ให้ข้อคิดเห็นตามกฎหมายไปบอกว่า คุณชูวิทย์ทำดีแล้ว ที่ตอนนี้สังคมการคอร์รัปชันเนี่ยมันเน่าเฟะ คนอย่างคุณชูวิทย์เนี่ย แกก็ยอมรับว่าตัวแกเองเป็นคนสีเทา ก็ต้องเอาคนเทาๆนี่แหละครับมาเปิดโปงคนแบบนี้ จะเอาคนสีขาวบริสุทธิ์มาเปิดโปงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสีขาวกับสีเทาเนี่ยสีดำเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ครับ คนสีถ้ามาผสมกันแล้วเนี่ยสีดำกับสีเทามันกลมกลืนหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นคนอย่างคุณชูวิทย์เนี่ยก็เหมาะแล้วนะครับแล้วผมก็ให้กำลังใจแกนะ ให้กำลังใจแกว่าให้แกทำต่อไปนะครับส่วนเรื่องทนายตั้มเดี๋ยวผมจัดการเองครับและเมื่อวันศุกร์นี้แกก็โทรมาผมก็เลยให้ข้อคิดเห็นไปนะครับแล้วก็บอกกับนักข่าว แล้วก็ต้องขอโทษนักข่าวทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยผมก็ไปบวชลูกชาย ที่อุบลราชธานีบวช3 เดือนนะครับ แล้วก็บวชเสร็จแล้ว ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ จังหวัดอุบลราชธานีและเมื่อวันอาทิตย์ ก็ไปเป็นประธาน ในการพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกที่ วัด อะไรนะถ้ำบาดาลนะฮะแล้วก็บริจาคโลงศพ350 โลง ก็ขอมอบให้นักข่าวทุกท่านนะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยครับ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยว่าเราเอาข่าวเรา เอามงคลมาให้เราไม่มีการสาปแช่งกันนะ สาปแช่งเราไม่มีครับเพราะว่าการสาปแช่งเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอวิชชา คือการเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้อง มีใจเมตเข้าวัดเนี่ยต้องมีจิตเมตตาจิตเมตตาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจึงมาให้สัมภาษณ์วันนี้ก็เพื่อนนักข่าว ก็มาสัมภาษณ์ผมเยอะมาก เยอะจริงๆแล้วก็ผมก็ไม่ได้รับสายเพราะว่าอยากจะทีเดียวเลยครับ วันนี้เราจะบอกข้อกฎหมายถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 328 พระราชบัญญัติทนายความ 2528 แล้วก็ ข้อบังคับคดีมัญญาติทนายความ 2529 นะครับแล้วก็พระราชบัญญัติการฟอกเงิน ครับหลายๆอย่าง3อย่างเนี้ยเป็นประเด็นที่เราทีมงาน ของผมเนี่ยได้รวบรวมมาแล้วก็บอกผู้สื่อข่าว แล้วผู้สื่อข่าวและประชาชนที่รับฟังข่าวในวันนี้ครับจะได้ข้อกฎหมาย ที่แท้จริงนะครับที่ไม่มีการคลาดเคลื่อน และที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่ผมจะให้สัมภาษณ์วันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นข้อกฎหมาย ที่เราเนี่ยเปิดเผยรวมถึงข้อเท็จจริงด้วยครับผสมผสานกัน แล้วไม่ผิดหวังแล้วครับเพราะว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขาก็ดูอยู่ว่าอนันต์ชัยจะแถลงข่าวยังไง ก็รออีกนิดเดียวนิดเดียวนะครับแล้วแถลงทีเดียวเลยแล้วคุณชูวิทย์เนี่ยก็หลังจากนี้ไปนะครับ อยากจะบอกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยแกจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะ เพราะผมบอกแล้วว่านับตั้งแต่วันที่ผมมารับหน้าที่เป็นทนายความให้คุณชูวิทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมไม่ให้คุณชูวิทย์สัมภาษณ์ไม่ใช่ว่ากลัวนะไม่ใช่ว่ากลัวแต่ถ้าหากว่าทนายตั้ม แถลงข่าวให้สัมภาษณ์ใส่ความพาดพิง คุณชูวิทย์อีกนะครับเราก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งทางอาญาและทางแพ่ง นะครับแล้วก็คุยกันแล้วว่าจะฟ้องประมาณ100 ล้าน ต่อครั้ง
ทนายอนันต์ชัยคะขออนุญาตถามอีกประเด็นหนึ่งอย่างกรณีทนายตั้มบอกว่ามีการ เรียกเงิน300,000ถ้าจะไปนั่งแถลงข่าวด้วย
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยครับ
อันนี้หนึ่งค่ะถ้าตามหลัก ทนายมารยาททนายมันสามารถทำได้ไหมแล้วก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณ
คืออย่างนี้ครับไอการเรียกเงินคือเราต้องดูครับว่าการเรียกเงิน300,000เนี่ย ถ้าเป็นวิชาชีพเพราะว่าอย่างลืมนะครับว่าการเรียกเงินค่าแถลงข่าวเนี่ย คือเขาเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงใครๆก็อยากให้เขาแถลงข่าวการแถลงข่าวของเขาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ถ้าเป็นข้อเท็จจริงเป็นความจริง แล้วลูกความได้รับความเป็นธรรม เขาจ่ายค่าแรงมันก็ไม่ผิด ในแง่ของผมนะในของผมนะแต่ว่าถ้าเขาเป็นทนายเพื่อประชาชน แล้วทำให้ประชาชนแล้วไปเรียกตังค์มันก็ไม่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นกรณีไป การแถลงข่าวคือ อย่างเช่นทนายธรรมดาอย่างเงี้ยไปแถลงข่าวเรียก300,000ใครจะจ่าย ถูกไหม แต่ว่าถ้าทนายตั้มเรียก300,000เขาจ่ายเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงพูดแล้วสื่อฟัง พูดแล้วประชาชนเขาฟังไง ถ้าการเรียกเงินของเขาเนี่ยในความคิดของผมนะ ว่าเรียกได้ในความคิดของผมนะไอเราไม่ได้ฆ่ากันด้วยวิธีการนี้แต่เราจะพิสูจน์กันด้วยข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นการที่เขาจะรับเงินยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นวิชาชีพของเขานะครับไอ้นี้ ผมมีความเห็นส่วนตัวว่าไม่น่าจะผิดนะครับนี่ความเห็นตัวผมนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งทนายตั้มกับผมก็ไม่มีอะไรกันนะ เราก็เจอกันทักทายธรรมดาแล้วก็ มีเจอกันที่ศาลเจออะไรเนี่ยก็บางครั้งก็คุยกันครับ ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองแต่ที่ผมมาทำคดีนี้เนี่ยเพราะว่าผมเป็นทนายของคุณชูวิทย์อยู่แล้ว ในคดีของคุณสันทนะ แล้วบังเอิญ ผมก็ มามีเรื่องนี้อีกผมก็เลยมาทำให้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็อยากให้ผู้สื่อข่าวฝากไปบอกทนายตั้มนะครับ เราทำหน้าที่ในฐานะทนาย แล้วต้องกระบวนการที่ทำเนี่ยต้องอยู่บนศาล เราไปว่าความกันบนศาลครับเราไม่ได้ว่าความ ด้วย บนโซเชียลนะครับเพราะว่าโซเชียลไม่ได้ตัดสิน ว่าเราผิดหรือถูกติดคุกหรือไม่ติดคุกเสียเงินหรือไม่เสียเงินนะครับโซเชียลไม่ได้ตัดสินอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นมาทางโซเชียลเนี่ยมันจะเป็นพยานหลักฐานที่บังคับปิดปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่อยากให้คุณชูวิทย์เนี่ยพูดอีกต่อไปแล้วอย่างที่ผมบอกไม่ใช่กลัวนะครับแต่เพื่อไม่เกิดให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีสไตล์ผมคือให้สัมภาษณ์ทีเดียวนะ สังเกตไหมฮะผมจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวแล้วผมไม่พูดอีกนะ ไปว่ากันในศาลเลยนะผมไม่ใช่สัมภาษณ์เป็นเซเลบรายวันรายวันผมไม่เอานะครับเพราะว่างานผมอยู่ที่ศาลนะครับ พยานหลักฐานก็อยู่ที่ศาลแล้วเดี๋ยวเนี่ยเวลาผมพูดกับคุณชูวิทย์แกนั่งฟังด้วยแกยืนฟังด้วยเนี่ยท่านจะได้แง่คิด ในเรื่องของถุงเงิน ในเรื่องของคนเอาเงินมาให้ นะครับในเรื่องของความถูกความผิด ของจรรยาบรรณของคนที่รับเงินจริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่คุณชูวิทย์เลยผมยังมีคนหิ้วถุงเงินมาให้เลย นะครับผมก็ยังไม่เอาเลยครับ คือสไตล์ผมคือผมไม่เอาตังค์ถ้าคนจะมาวิ่งมาหาผมแล้วมา วิ่งความผมไม่เอานะแต่ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเงินตรงนั้นเนี่ย เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้รับนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์พร้อมกับคุณชูวิทย์แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือท่านจะได้รู้ถึงว่าถุงเนี่ย มันเป็นถุงที่คุณชูวิทย์รับหรือไม่ผมจะเอา ข้อ เรียกว่าการซักพยานในศาลเนี่ยมาบอกกับผู้สื่อข่าวและประชาชนด้วยแล้วท่านคิดตามนะครับ คิดตามว่าเวลาเจอกันในศาลเนี่ยเวลามีพยานแบบนี้เนี่ยเขาซักค้านกันยังไง เขาว่าความเป็นยังไง แล้วใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่นะครับ ที่คุณตั้มพูดเนี่ยอย่าลืมนะคุณตั้มเนี่ย คดีอาญาเนี่ยสังเกตนะครับ เขาดูประจักษ์พยานไปเลย เขาประจักษ์พยานเนี่ยคือพยานที่สำคัญ ไม่ใช่เขาดูพยานแวดล้อมหรือพยานบอกเล่านะครับสิ่งที่คุณตั้มพูดเนี่ยคือพยานบอกเล่านะ พยานบอกเล่าแบบเขาว่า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 เนี่ยแม้ แต่จำเลย ใส่ร้ายจำเลยด้วยกันเนี่ยศาลต้องฟังด้วยความระมัดระวังเลย เห็นไหม แต่เนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขาไม่มีส่วนได้เสีย เขาไม่มีส่วนได้เสียเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดในวันนี้เนี่ยผมจะเอาแง่มุมของการซักค้านพยานในศาล นะการหยิบเอกสารขึ้นมาพูด นะให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแล้วนักข่าวประชาชนจะได้กระจ่าง แล้วไม่ใช่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยคุณชูวิทย์เป็นคนไม่ดีทำไมทนายอนันต์ชัยทำให้ทนายอนันต์ชัยเป็นคนทนายสายขาวสวมหมวก2ใบใบหนึ่งคือทนายความใบหนึ่งคือประธานมูลที่ทนายกองทัพไทย ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะ คือคุณชูวิทย์เขาทำเนี่ยเราก็ต้องแยกเป็นส่วนส่วนดีเราก็ชมเชยส่วนไม่ดีเราก็ตำหนินะครับแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไปแล้วก็เตือนคุณชูวิทย์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดในวันนี้เนี่ย จึงอยากจะฝากบอกคุณ ทนายตั้มนะครับ ถ้าคุณไม่ใช่ผู้เสียหาย คุณแค่เป็นพยานบอกเล่า คุณไม่ใช่ประจักษ์พยาน แล้วคุณหยิบยกเอกสารอะไรขึ้นมาเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยคุณชูวิทย์จะฟ้องครั้งละ100 ล้าน คุณจะเสียหายมากนะครับและผมไม่อยากให้วิชาชีพทนายของพวกผมเนี่ยเสื่อมเสียนะครับ เราต้องว่าความบนศาลเราไม่ใช่ว่าความบนโซเชียล กระบวนการยุติธรรมอยู่บนศาลเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยจะช่วยเรามากเวลาว่าความบนศาลผมจะบอกให้นะครับสั้นๆผมโกงเข้ามา5 ล้าน ผมโกงเข้ามา5 ล้านแล้วนักข่าวเนี่ยเอาไปเขียนข่าวว่าผมโกง10 ล้าน คุณรู้เปล่าหมิ่นประมาทนะครับ หมิ่นประมาทนะครับ ยิ่งจริงยิ่งผิดเรื่องส่วนตัวเนี่ย คุณคิดง่ายๆเลย ผมโกงจริงนั่นแหละแต่ผมโกงแค่5 ล้านแต่คุณไปบอกว่าโกง10 ล้านแล้วคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าอีก5 ล้านเนี่ยผมเป็นคนโกง คุณผิดนะ คุณต้องมีพยานหลักฐานนะครับคือเราต้องยืนอยู่บนพยานหลักฐานนี่ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายตั้มพูดไปเนี่ย2ช็อตนะครับ กับ Standard ช็อตหนึ่ง กับให้สัมภาษณ์ช็อตหนึ่งเนี่ย มีข้อความอันเข้าข่ายการหมิ่นประมาท20 กว่าจุด คุณว่าเยอะไหม เยอะมากนะ เยอะจริงๆผมนั่งฟังแล้วไปยืนยันข้อเท็จจริงอีก เขาบอก3คุณบอก5เขาบอก3เขาบอก3คุณบอกว่าถุงละ5ใช่ไหมเขายืนว่า6คุณก็บอกว่า10อย่างเงี้ยเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอ่ะ นั้นสิ่งเนี้ยคุณจะเหนื่อยมากเลยนะ จะบอกให้นะสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันเป็น